โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็เจอกัน ตอนเย็นเนาะวันศุกร์นะครับ1 ทุ่ม ตรงนะจ๊ะ ก็มาตาม Bitcoin นะครับ 2-3 วัน ที่ผ่านมาก็ หายหน้าหายตานะครับ ติดภารกิจเนาะติดภารกิจไม่ได้หลบไม่ได้หลบ ก็ Bitcoin นะครับ มา Update เฉพาะเอา Bitcoin ก่อนเอา Bitcoin ก่อนนะครับ ก็ ราคาปัจจุบันเนาะ83,000นะครับ ชุดที่ผ่านมามองว่าจะลงไปถึง 75,000ไม่ถึงลงมา อะไรชุด ลงมาถึง 80,000เนาะเมื่อวาน หรือว่าเมื่อเช้า ลงมา 80,000นะครับ แล้วก็ มันอาจจะ เดี๋ยวเท้าความก่อนเนาะ เท้าความคือ ชุดนี้เป็น correction A B C 3 ลง 4 เพื่อที่จะขึ้นเวฟ5 120,000 130,000เนาะความเดิม แล้วทีนี้ ความล่าสุดคือเรา มาตาม ชุดจบเวฟ4นะครับ correction ชุดนี้เป็น correction flat new high ชุดนี้มองเป็น B B new high strong B เนาะ ก็ ขา C ก็ต้องลงเป็นรหัส 5 นะครับ รหัส 5 ก็ต้องลงเป็นเทรน ทีนี้เทรนชุดนี้เป็น diagonal นะครับ leading diagonal เนาะ3 3 ล้วนนะครับ ข้างใน ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จุด low 70,000เท่าไหร่ อาจจะจบแล้วด้วยเนาะ มันไม่ชัดเจน มีข่าวดีเมื่อวานทำไมไม่ขึ้น เห็นอะไรนะ กฎหมายซื้อบิทคอย 76,000อาจจะเป็นจุดจบ wave 4นะครับ ก็เป็นไปได้ เนาะก็เป็นไปได้ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเรามองว่ามันจบ wave 4ต้องไม่มี new low นะทีนี้นะครับ แต่ถ้า new low หลังจากนี้เนาะถ้า new low หลังจากนี้ก็ มองว่าจะเป็นการลงไปทำ wave 4ที่สมบูรณ์นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาซูมชุดนี้นะครับ ซูมชุดย่อยให้ correction ชุดนี้ มันมีการปรับ ได้อยู่ correction ปรับจบนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ชุดนี้ นะครับ wave 4 correction ชุดที่เป็น wave 4ไอสีใหญ่เนี่ยลง wave 5เนาะ ชุดนี้จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่า Adim Label เป็น ABC นะครับ มาถึงบทที่จะต้องเปลี่ยน ทฤษฎีเอาทฤษฎีเข้ามาใช้กับกราฟเนาะนั่นก็คือ อะไรครับ เคยสอนไปแล้ว correction ปรับจบเนาะ แต่ก็ระมัดระวังนะครับว่ามัน ถ้าลงมา 75,000 นะเคลียร์เลยนะครับ เคลียร์ขาลงทุกกรณีมองจบแบบ จบจัดๆนะครับ ไม่มีที่ให้ไปแล้วต้องคือยังไงก็ต้องขึ้นเนาะแต่คืออันนี้คือความในใจ แต่เรามาพูดถึงการปรับใช้ ทฤษฎี correction ใดๆนะครับ เมื่อปรับจบ จะต้องดีดเปรี้ยง 61.8% เป็นอย่างน้อยทำไมถึงต้องเป็น 61.8 ก็เพราะว่า ชุดนี้มันลงมาใช่ไหม ลงมาเป็นการขาย ถ้าดีดกลับได้ถึง 61.8 มันเกินครึ่งแล้วใช่ไหมครับ 61.8% ของที่ลงไป ถ้ามันเข้าตัวมันก็ต้องเป็นแค่ 50 แต่นี่ถ้ามีปัญญาดีดขึ้นถึง 61.8 ความหมายคือไม่ใช่ละ เทรนต้องเปลี่ยนนะครับ คุณจะมา rebound สูงอะไรขนาดนั้น ในเมื่อคุณไม่ใช่ wave 2ใช่ไหม wave 2มีโอกาส rebound สูง แต่เนี่ยมองเป็นการ คุณจะลง wave 5แล้วคุณมา rebound สูงมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องเฝ้าระวัง ในภาพใหญ่ เดี๋ยวลืมสรุปให้ ชุดนี้ถ้า correction ปรับจบ จะต้องดีดขึ้นไปถึง 88,000 นะครับ แต่อย่าลืมชุดใหญ่ ABC ชุดใหญ่เนาะ วัดจุดเริ่มต้นของขา A ถึงจุดสิ้นสุดของขา C correction ปรับจบ เพื่อเป็นการยืนยัน จะต้องขึ้นมาถึง 96,000 นะครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ชัดเจน ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้ คนที่ติดดอยอยู่ไม่ต้องถัวก็ได้นะครับ ถ้าทฤษฎีถูกต้อง ถ้า Ad Dream ถูกต้องนะครับ Bitcoin จะต้องขึ้นมา 96,200 แล้ว ย่อหนึ่งทีกลับลงมาหา Demand Supply ที่ใกล้ที่สุด น่าจะเป็นก้อนนี้นะครับ ต้องลงนะครับ ถ้าต้องย่อเนาะ ถ้าไม่ย่อก็ไม่มีอะไรจะขึ้นต่อนะครับ ก็เนี่ยก็คือทฤษฎี ถ้าไม่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าถ้าตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ถ้าจะเก็บก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ก็ มันก็ยังไม่เคลียร์เนาะ แต่ถ้าลงมา 75,000 นี่เคลียร์ นะครับ แต่ถ้าสีนี้ก็ปล่อยฟรีก็ได้นะครับ ปล่อยฟรีก็ได้ 96,000 แล้วก็จะย่อหนึ่งทีเนาะ โอเค ชุดนี้มีโอกาสจบไปแล้วนะครับ มีโอกาสจบไปแล้ว มีโอกาสจบ correction ไปแล้ว เพราะว่า ออกนอก trend line แล้วเนาะ นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อเนาะ เดี๋ยวรอไปทีละ step ครับ สวัสดีครับ